นี่วันนี้แม่จะพาไปซื้อของเล่นไหนดูในกระจกสิอืม อืม โน่นของเล่นอยู่ไหนอ้าของเล่นอยู่ตรงโน้นยังไม่เปิด ร้านของเล่นยังไม่เปิดครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวร้านของเล่น ร้านของเล่นยังไม่เปิดเลยรอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะครับลูก อืม เอาอะไรครับ ดูอะไรลูกมาไหมมาทางนี้มาลูกมามาเถอะเถอะครับ เอาเลือกใหญ่เลยเว้ยเอาไม่เอาลูกบอลแล้วเหรอลูก รู้ไหมอ่าชอบมาแล้วลูก อะไรครับ ซื้อของเสร็จแล้วจ้าตอนนี้จะไปร้านขายยาไปซื้อนมกับครีมให้น้อง วันนี้ได้ของมาเต็มเลยได้ครีมนม ลงไปชั้นหนึ่ง ไหนดูซิลูกได้อะไรมา โอ้ยมีนม มีนมแล้วก็ของเล่น นี่ลูกบอล อันนี้กระต้มอันนี้ลูกแก้วนี่ลูกใสๆนี่อืม อืมแล้วก็อะไรนี่ลูกเลโก้เหรอ นี่ต่อเลโก้ ของไปเยอะเลยแกะเจ็ดเปิดเปิดลูก ครับเอา เอาอันนี้อันนี้ลูกอืมเปิดขึ้นวิวอะไรล่ะลูกเยอะแยะเลยอะลูก อะไรลูกอืม อู้ล่ะล่ะใช้กัวซาอู้เดี๋ยวป๊าป๊าพาต่อแล้วเนี่ยอ้ามีนี่ด้วยลูกมีวิธีบอกต่อด้วย อืม เดี๋ยวให้ป๊าป๊าพาต่ออะไรนะลูกบึ้นๆเหรอ